ไหว ไปไหนแล้ว โลกอีกแล้ว ฝนมันตก
ครับเก่ง
สามเกอร์แฟมิลี่
เอาดีไหม
ไม่
อิ่มแล้วเหรอข้าวอ่ะ อิ่มยัง
ไม่
จริงเหรอ แล้วกินไหมเผ็ดเนี่ย เผ็ดเผ็ดกินไหมลองดู ลองไหม เอาไหม
ไม่
<laughs> ไม่ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไร เพราะว่ามัน มันอะไร มันเผ็ด มันเผ็ดใช่ไหม
ไม่
แล้วเนี่ยเอาไหม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มจริงไหม เอางั้นกินน้ำ
น้ำ
อ่ะงั้นกินน้ำ ชื่นใจไหม
อาจารย์
ยกนิ้วด้วย สุดยอด เลยกินนิ้ว พอยัง
ไว้
เออไหวไหวก็ถอยถอยไหนเล่า
No.
นอกอีกแก ฝนมันตกไปดูที่ฝนตกก็เปล่า เดินไปข้างนอก
ดูสิฝนตกไหมวันเนี้ย
ฝนตกไหมดูดิ
ไม่อะไปดูก่อน
ไม่ไม่อะไรมันตกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไม่ดูหรือเปล่า ไม่รู้เรื่อง เออ
อืม
อยากให้ฮึมได้ยินเสียงไอ้ฮึม ได้ยินป่ะเสียงไอ้ฮึมอ่ะ
เออมาลงมา โดด
ระวังตกนะ
เฮ้ย โดด
หนึ่งสอง
โอ้โห เก่งครับ เก่งอ่ะ ใส่เท้าไปไหนอ่ะ นอกอีกนะ รองเท้าตัวเองหรือเปล่า เพราะพ่อก็ยังไม่ใส่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องสกปรก
กันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบา
กดสับตะไคร้กดกระดิ่ง
ย
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสามเกอร์แฟมิลี่ค่ะ